สวัสดีครับ FC ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เอาสูตรนะครับ เป็นสูตรจับชุดเลยนะครับ เป็นชุดที่เข้าบ่อยพอสมควรนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับแอดรีวิวให้ดูนะครับ FC ชอบตัวไหนก็จับเอาไปซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาจับ10หน่วยเลยละ แอดจับชุดให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเป็นเลขสูตรนะครับ2ตัวบนล่าง ใช้ได้ทั้งบนและล่างนะ FC นะครับเป็น12ชุด แต่ตอนหลังแอดปรับมาเป็น16ชุดนะครับ อันนี้เริ่มแรกเป็น12ชุดเขาก็ยังเข้าดีอยู่ มาตอนหลังเริ่ม มี ตัวเด่นจับชุดตัวเด่นด้วยกันแอดก็เลยเพิ่มอีก4ชุดเป็น16ชุดนะครับ ซึ่งก็เข้าดีอยู่ มา ช่วงหลัง มีผิดบ้างก็ งวด2งวดนะครับ แต่ก็ ส่วนมากนะครับจะเข้า ก็เลยเอามาให้ FC ดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกFC ชอบก็ จับเอาไป แอดจะรีวิวต่อไปนี้นะครับ ส่วน ที่ผ่านมานะครับ ก็เข้ามากกว่าหลุดประมาณนี้ FC แอดให้ประมาณ70นะครับ 70% ทั้งบนและล่างที่เขาเข้า เพราะว่าแอดจับชุดมาให้เรียบร้อยแล้วไงนะ FC นะครับ แล้วก็ FC ชอบตัวไหนก็จับมาให้ไปเลย เอาไปซื้อได้เลย ในการรีวิวก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เจาะจงมาบนหรือล่าง เข้ามาได้ทั้งหมดนะครับ ก็ก่อนอื่นครับฝาก FC เข้าชม นะครับของแอดหงุ่นนะครับ ก็ FC ใหม่เก่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้ แอดงุนนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิป ต่อเนื่องไปให้ FC ได้ชมกันนะครับแอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า งวด ต่อไปที่จะถึงเนี่ย แอดจะพาให้ FC ถูกเลขที่แอดรีวิวให้ได้นะครับ แอดมีความมั่นใจ พอสมควรเลยแหละงวดนี้นะครับ เดี๋ยวตอนหลังแอดจะสรุปแล้วก็เน้นให้เลย แต่ตอนนี้มาดูชุด12 ชุดแม่นๆนะครับ เข้าทั้งบนและล่างนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูครับตรงนี้ก็เหมือนเดิม ก่อนจะทำคลิปต่อไปนะครับ ก็มาชมตรงนี้ก่อน นะครับ เป็นคำเตือนนะครับคำเตือน เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังนะครับเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนครับ จากแอดงุ่นนะครับ แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้ก็ เริ่มแรกเดินดีพอสมควรเลยแหละ FC นะ เนี่ยสูตรก็เนี่ย ตอนหลังเป็น 12 ชุดนะทีแรกแล้วตอนหลังแอด ขอปรับเป็น 16 ชุดนะครับ เพิ่มไปอีก 4 ชุด แต่ตอนแรกก็ยัง 12 ชุดอยู่นะครับ สูตรก็ตามนี้เลย อันนี้รางวัลที่ 1 วันที่ 30 ธันวาคม 66 เป็นตัวตั้งเริ่มแรกนะครับ นี่รางวัลที่ 1 นี่ก็ท้าย 2 ตัวท้าย 3 ตัวอย่างนี้เลย แต่สูตรใช้แค่นี้เองครับ นี่ครับ สามสูตรประกบกันนะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ มาบวกหลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 4 นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็เนี่ย8บวก4นะครับ ก็ได้ 12 นะครับ ได้2ลบ1ก็ได้2กับ1ได้1สูตร พักไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปครับ สูตร 2 นะครับ ก็เอาหลักหน่วยครั้งที่ 3 นะครับ 3 ตัวครั้งที่ 3 บวกหลักร้อยนะครับ หลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 4 นะครับ2บวก4ตรงนี้เลย FC 2บวก4เท่ากับ6นะครับ ลบ1และ5บวก2ได้7 6 5 7นะครับเอาพักไว้ก่อนอีก 1 สูตรนะครับ ต่อไปครับ สูตรที่ 3 นะครับ สูตรสุดท้ายแล้วมาประกบรวมกันนะครับ หลักหน่วยเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 บวก หลักหน่วยเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 3 8บวก2นะครับ8บวก2เท่ากับ0เท่ากับ10นะครับ10ได้0ลบ1และ9แค่นี้เลยครับ 3 สูตรประกบกัน นะครับแล้วก็มาจับชุดเอา2ก็นะครับจับกับ6ก็ได้2 6 2จับกับ5ก็2 5 2จับกับ7ก็2 7นี่ครับก็ตามนี้เลย แล้วก็1ครับจับกับ6ก็ได้1 6 1จับกับ5ก็1 5 1จับกับ7ก็1 7นะครับ ด้านนี้ครับด้านนี้ FC ดูด้านนี้0กับ9นี่0มาจับกับ6นี่ครับก็ได้0 6จับกับ5ก็ได้0 5จับกับ7ก็ได้0 7นี่ครับ9ก็เช่นเดียวกันครับจับกับ6ก็ได้9 6 9 5 9 7ก็ประมาณนี้นะครับเริ่มแรกอธิบายละเอียดหน่อยนะครับ ทำความเข้าใจให้ FC ใหม่ๆที่เข้ามาชมแอดได้เข้าใจสูตรนะครับ นี่ครับ จับชุดได้แค่นี้นะครับ แล้วก็มาออกนะครับ97961ก็มาเข้าที่16ตัวกลับนะครับอันนี้ยัง12ชุดอยู่นะ FC นะครับเข้าล่าง6116นะครับ ต่อมาครับงวดที่2นี่ครับก็เหมือนเดิมครับสูตรก็นี่แหละ นะครับ หลักหน่วย3ตัวครั้งที่2บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4นะครับ1บวก6อันนี้เลย นะครับ1บวก6เท่ากับ7ลบ1เหลือ6พักไว้1สูตรต่อไปนะครับ หลักหน่วยครั้ง3ตัวครั้งที่3บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 6บวก6นี่ครับ กับ12ลบ1เหลือ1บวก2เท่ากับ3 2 1 3พักไว้ก่อน สูตรที่3ครับ หลักหน่วย3ตัวครั้งที่2บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่3 1บวก6นะครับนี่1บวก6กับ7ลบ1เหลือ6เท่านี้เลย FC แล้วก็มาจับชุดนี้ครับตามนี้เลยนี่ครับ72 71 73 72 71 73ไอ้ที่ชนกันเพราะอะไร FC 2ตัวเนี่ย2ตัวมา1ตัวก็เขาเหมือนกันเลยนะครับ2สูตร สูตรไม่เหมือนกันนะ FC แต่ว่ามาชนตัวเดียวกัน ก็เลยจับชุดได้12ชุดเนี่ยแต่จริงๆก็แค่6ชุดเอง FC แค่6ชุด ก็ตรงกันหมดเลย นะครับแล้วก็มาออกนะครับ063 09วันนี้เข้าที่63ตรงๆบนนะครับ ก็เท่ากับ6ชุดนะครับ เข้างวด2งวดนะครับ ต่อไปงวดที่3นะครับ ก็เดินดีต่อเนื่องนะครับก็จัดชุดก็ประมาณนี้ FC นะนี่ก็นี่แหละเหมือนเดิม หลักหน่วยครั้งที่2จับหลักร้อยครั้งที่4นะครับ4บวก5นะ9ลบ1เหลือ8ก็ตามนี้เลย นะครับแล้วก็1บวก5นะครับนี่ครับได้6ลบ1เหลือ5นะครับบวก2ได้7บวก5 7อีกสูตรก็4บวก1นะครับ4บวก1นะครับ5ลบ1เหลือ4ก็ตามนี้ออก3 9 5 4 3เข้าที่95ตรงๆนะครับ3งวดติดนะครับงวดที่4ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ย หลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักร้อยครั้งที่4นะครับ0บวก3เท่ากับ3นี่ครับ ลบ1เหลือ2ก็ตามนี้เลยครับจับชุดได้30นี่ครับ39 31 70 79 71นะครับออกเนี่ยนะครับ60379อันนี้เข้าทั้งบนและล่างเลยนะครับ FC นี่เข้าตัวกลับอันนี้เข้า ตรงตัว เข้าทั้งบนและล่างเนี่ย4งวดติดนะครับ เดินดีนะครับ FC เดินดี แต่ตอนหลังเริ่มสะดุดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ครับ งวดนี้ แอดจับ12ชุดก็เข้านะครับนี่แอดมาสังเกตนะครับ เนี่ย 76 กับ 21 เนี่ยนะครับ แต่เขามาจับกันก็ได้อีก 4 ชุดเองนะครับได้อีก 4 ชุดเนี่ย ก็มาเข้าที่ 26 นะครับ สรุปว่าเข้าล่างเข้าบนด้วยนะครับ เข้าล่างที่ 78 แล้วมาเข้าบนที่ 6226 นะครับ นี่ก็5 งวดติดนะครับแล้วก็บนล่างด้วย เปลี่ยนเป็น 16 ชุดตามนี้ใน FC แล้วต่อมาก็เป็น 16 ชุดยาวเลยนะครับ ก็ยังเข้าอีกนะครับนี่ครับจับชุดมา 16 ชุดเนี่ย ก็เข้าที่ 8118 นะครับ ต่อมาสุดหน้ากระดาษ ก็ยังเข้าอีกเนี่ย FC นะครับก็ยังเข้าเหมือนเดิม เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ 9879 นี่ครับ ก็ตามนี้นะ FC นะ ก็ FC เก่าคงจะเห็นละ FC ใหม่ก็ อธิบายตั้งเริ่มแรกพอจะเข้าใจแล้วนะครับต่อไปครับใบที่ 2นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะครับ นี่แอดย่อส่วนลงมานะครับเอาตรงๆไปเลยนะครับนี่ย่อส่วนมาละ นี่ครับ อันนี้ครับ7บวก2เนี่ยย่อส่วนมานะครับตามนี้เลย นี่ครับได้16 ชุดนะครับแต่แอดก็ยังลงไว้12 ชุดเนี่ย อันนี้1นะครับ FC 1นะครับ1นะครับ16 15 17นี่ครับ ก็เข้าทั้งบนและล่างเหมือนเดิม นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป นี่ก็เหมือนเดิมสูตรนะครับแอดดึงย่อลงมาเลยนะครับอันนี้ประมาณนี้16 ชุดแต่แอดก็ยังเขียนไว้12 ชุด12 ชุดนี่แหละที่เขาเข้าประจำนี่ครับก็เข้าทั้งบนและล่างเหมือนเดิมอีก นะครับ690 60เนี่ยครับเข้า90ตรงๆ60ตรงๆต่อมาครับ เนี่ยงวดนี้แหละผิดนะครับ ผิด มาเข้าสูตรเดียวนะครับ4กับ3กับ3บนกับ4ล่างนะครับ จับชุด2สูตรไม่เข้า ถือว่าผิด ต่อมาครับ ผิดซ้ำสองเลยนะครับ FC แต่ว่า16 ชุดเข้านะ FC นะครับจับ16 ชุดเข้านะ เนี่ย5กับ4นะครับ1กับ0นะครับ แต่นี่ที่แอดเขียนว่าผิดเนี่ยแอดจับ12 ชุดนะครับ แล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็น16 ชุดนะครับหลังที่ออกไปแล้วนะครับ ก็เลยเขียนผิดไว้นะครับ แต่จริงๆก็เริ่ม ตั้งแต่งวด26แล้วนะครับแต่นี้แอดมาเห็นว่า12 ชุดยังเข้าดีอยู่ แอดก็เลยไม่ได้จับ16 ชุดนะครับ เพิ่มมาเปลี่ยนตอน04นี่แหละนะครับ ก็เท่าว่าผิดไป2งวดซ้อนแล้วต่อมาก็เข้าแล้วครับ FC เนี่ย ต่อมาผิด2งวดซ้อนมันก็เข้าแล้ว16 ชุดนะครับ นี่ครับเข้า03นะครับ นี่ครับ03ต่อมาครับงวด อะไร งวดออก336นะครับ ก็เข้าที่21นะครับ16ชุดนะครับ12เข้า21นะครับ ต่อไป FC ต่อไป อีกด้านหนึ่งนี่ครับ วันนี้ก็ผิดครับงวด46เพิ่งออกมาหมาดๆนี่นะครับ เข้า6อยู่นะครับเข้า6อยู่แต่ไม่มี4ก็เลยผิดไปนะครับ มาเข้า1บนก็ได้แต่เข้า1นะครับ ได้แต่เข้า1แต่ไม่มี4ไง นะครับเขาไม่มี4ก็เลยผิดไปหมดเลย ประมาณนี้ FC อันนี้งวดใหม่ล่าสุด FC ที่จะออกวันที่16สิงหาคมนะครับ ดูสักหน่อยนะ อธิบายหน่อย ตามนี้นะครับหลักหน่วยนะครับ3ตัวข้างที่2บวกหลักร้อย3ตัวข้างที่4ก็9บวก0นะครับเท่ากับ9ลบ1ลบ8 1สูตรพักไว้ก่อน ต่อไปก็ หลักหน่วยข้างที่3นะครับ3ตัวข้างที่3คือ2บวกกับ0หลักร้อย3ตัวข้างที่4 2บวก0เท่ากับ2นะครับลบ1เหลือ1บวก2ได้3 2 1 3พักไว้ก่อนนะครับต่อไป สูตรที่3นะครับ หลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่3 9บวก2นี่ครับ เท่ากับ1ลบ1เหลือ0ก็มาจับชุดเลขประมาณนี้ครับ92 91 93 91นี่91ซ้ำกัน16ชุดก็น่าจะเหลือ14ชุด นะครับ นี่92 91 93 91ซ้ำนะครับ90นะครับ82 81 83 81ก็ซ้ำนะครับ น่าจะเหลือแค่14ชุดนะครับ นะครับ80แล้วก็12 11 13อันนี้13 FC แอดเขียนผิดนะครับ13นะครับนี่คือ3นี่คือ1นะครับนี่จับชุดประกบกัน ด้านล่างคือ03นะครับนี่คือ0นี่คือ3นะครับ แล้วก็ตรงใจที่แอดบอกนะครับ ว่าแอดชอบ03นะครับ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ที่แอดลงไปนะครับ ชน ตัวชนนะครับ ชนหลักสิบ1กับ0ดังนั้นนะครับ หลัก1หลัก0มองอยู่หลัก1กับหลัก0นะ FC ไม่ต้องมองไกล ที่เกี่ยวที่มี1มี0 FC มองแค่นั้นเลย แต่แอด ชอบตัวนี้ตัวเดียวนะครับ0นะครับ ถ้า1ก็19นะครับ19นะครับ 0นะครับ 03 09 ตัวรอง ส่วน FC ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นแหละนะครับ16 ชุดมาให้เห็นแน่นอน นะครับ แอดมั่นใจนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหลายสูตรเอามาประกบและช่วงหลังๆจะมาชี้ชัดจริงๆสรุปให้ FC ได้ชมกัน ตอนนี้ก็เอาไปซื้อได้แล้ว FC เพราะว่าจับชุดไว้ให้แล้วไงนะครับทั้งล่างทั้งบน นะครับ ของวิธีการซื้อก็ นะครับก็นั่นแหละอย่างที่ FC บอกที่บอก FC ไปนะครับ ซื้อล่างกันบนซื้อบนกันล่างอะไรประมาณนั้นแหละ ซื้อ03ก็กลับ30อะไรเงี้ยนะครับ ในแอปเป๋าตังมีเยอะแยะเลยตอนนี้นะครับเข้าไปได้เลยนะครับยังเหลือเฟือเลยนะครับ เลขชุดเป็น10ใบ20ใบอุ้ยโทษขออภัย FC อุ้ยยุงกัดคันแล้วก็ไปปัดกล้อง ขออภัย FC นะครับ ขออภัยขออภัย ขออภัยจริงๆ ก็ประมาณนี้นะ FC ก็ยาวพอสมควร แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงอะไรไปก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ฝาก FC ใหม่เก่าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ เห็นคลิปใหม่ๆที่แอดได้ลงไปทันเหตุการณ์นะครับ แล้ว FC คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับว่าอยากเห็น สูตรไหน ที่แอดทำให้นะครับ เดี๋ยวแอดจะ ทำให้นะครับอย่างที่ FC ได้ขอมาหลักร้อย นะครับที่ แอดทำหลักหน่วย ล่าง ทำหลักสิบล่างจับประกบอันนี้ FC ขอหลักร้อยแอดก็เลยเอา ชิงแซงคิวทำหลักร้อยให้ก่อนเลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลย ว่าอยากดู สูตรไหนที่แอดทำนะครับ คลิปนี้สุดท้ายครับขอให้ FC ที่เข้ามาชมแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ มีอุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านอย่างด้วยดีนะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับทำกิจการใดๆขอให้สำเร็จรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านทุกคน ขับรถขับขี่ไปทำงานกลับบ้านให้อย่างระมัดระวังปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ สำหรับแอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม